สวัสดีครับ กระแสข่าวดัง มาแล้วครับ แต๊งค์ พงศกร เคลื่อนไหวเดือด หลังแตงโมนิดา พลัดตกเรือ แต่เพื่อนปิดข่าว ต้องบอกว่าล่าสุด แต๊งค์ พงศกร นั้นก็ได้เคลื่อนไหวแล้ว หลังอดีตคนรัก แตงโมนิดา ที่ปัจจุบันกลายมาเป็นเพื่อนสนิท จมหายในแม่น้ำ มิหนำซ้ำสุดเดือด หลังเพื่อนบนเรือแตงโมนิดา อยากปิดข่าว เรียกได้ว่ายังเป็นข่าวที่ประชาชนให้ความสนใจ เมื่อนักแสดงสาวชื่อดังแตงโมนิดา เกิดอุบัติเหตุ พลัดตกเรือสปีดโบ๊ทกลางแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งล่าสุดนั้นแตงโมนิดาก็หายไปในแม่น้ำครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้ว ซึ่งเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้กล่าวว่ารอเวลาพบร่างเพียงอย่างเดียวเท่านั้น ในขณะที่อินสตาแกรมของแตงโมนิดา พัชรวีรพงษ์ เหล่าคนในวงการบันเทิงก็ต่างเข้ามาร่วมคอมเมนต์ภาวนาให้เธอนั้นปลอดภัยอย่างต่อเนื่อง และในเวลาต่อมาโบไทอัมก็ได้เคลื่อนไหวถึงแตงโมนิดา โดยงานนี้โบไทอัมหรือโบสุรัตนาวีก็ได้โพสต์รูปภาพและระบุข้อความว่า ขออนุญาตโพสต์ภาพล่าสุดของแตงโม เสื้อคลุมตัวนี้นะคะ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อการค้นหา โบอยู่กับผู้จัดการคือกติกที่ท่าเรือตลอดคืน จะมีการชี้แจงอีกครั้งค่ะ และต้องบอกว่าล่าสุดทำเอาเดือดไม่น้อย เมื่อแต๊งค์ พงศกรนั้นก็ได้เคลื่อนไหวแล้ว หลังอดีตคนรักแตงโมนิดา ที่ปัจจุบันกลายเป็นเพื่อนสนิท จมหายในแม่น้ำ มิหนำซ้ำ สุดเดือด หลังจากเพื่อนบนเรือแตงโมนิดาอยากปิดข่าว โดยงานนี้แต๊งค์ พงศกรก็ได้โพสต์ระบุข้อความผ่านโซเชียลว่า อยากรู้ผู้ชายบนเรืออีกสองคนเป็นใคร มีอิทธิพลมาจากไหน ทำไมต้องอยากปิดข่าว ให้รู้ว่าแตงโมก็มีเพื่อนอีกหลายคนที่ไม่ธรรมดา และไม่กลัวพวกคุณนะ ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์ และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ